สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo 9นะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์ กราฟ XRP นะครับ The Ripple นะครับ ก็สำหรับ XRP นะครับ หลังจากที่เทลงมาก็ค่อนข้างหนักเลย นะครับ เพราะลงไปเป็นครึ่งนะครับ แต่เอาจริงๆนะครับสำหรับ ผมที่เคยเห็น XRP มานะครับ ในตลาดวันที่เทหนักๆในเดือนตุลานะครับนะ เป็นช่วงที่ XRP เนี่ยลงจากเท่าไหร่วะ 2.8 นะครับ ลงมาแค่ประมาณ 1.5 หรือลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งดูแล้วมันผิดปกตินะครับ เท่ากับว่าถ้าเป็น XRP แต่ก่อนๆนะครับ เราคงได้เห็นมันต่ำกว่า 1 ดอลใช่ไหม เพราะตัวอื่นเอาคอยตัวอื่นอ่ะมันเละเทะ แต่เราจะสังเกตเห็นได้ว่า XRP เนี่ย มันไม่ต่ำไม่พอนะครับ มันยังทิ้งไส้อย่างกับกระสือนะครับ โดย มี มันทิ้งไส้นะครับ แล้วก็มีแท่งเทียนที่ปิดแถว 2.3 เท่ากับว่าคนได้ในราคา 1.5 โคตรเยอะเลยนะครับ ในช่วงที่มันลง เหมือนเป็นการเก็บของถูกโคตรถูก แล้วก็กลับมาทดสอบเกือบถึงจุดเดิมนะครับ ก็เก็บถูกเข้าไปอีกนะครับ มันเป็นช่วงที่วิกฤตคริปโตแล้วกันเนาะนะครับ ที่กังวลในเรื่องของ ข่าว MSTR นะครับนะที่จะมีโอกาสถูกคำสั่งบังคับขายนะครับ ซึ่ง โอกาสนี้จะเกิดขึ้นนะครับ แถวแถววันที่ 15 มกรา ปีหน้าเนี่ยนะครับ ว่าตลาดหุ้นนะครับจะ ถอด MSTR ออกไหม เพราะว่าถือ Bitcoin เกิน 50% นะครับนี่แหละเป็นสาเหตุที่ตลาดมันทิ้งดิ่งลงมาขนาดนั้น นะครับ เนาะก็ไม่ทันตั้งหลักตั้งตัวก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะสำหรับเจ้าตัวนะครับหรือว่า หัวขบวนนะครับไมเคิลเซเลอร์นะครับก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไรเลยนะครับเฉยนะครับนะแกเฉยมากนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไป panic ตามข่าวนะเราอาจจะตกเป็นเหยื่อของข่าว แต่ไม่ panic เราก็เป็นเหยื่อของข่าวอยู่ดีนะก็ไปทางไหนไม่ได้อยู่ดีเว้ยนะครับนะก็เอาเป็นว่านะสำหรับ XRP สั้นๆนะไม่เกิน 4 นาทีนะครับนะมันจะล่อไป 5 นาทีแล้วเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผ่านไป 2 นาทีครึ่งแล้วนะครับ สัญญาณสำหรับสั้นๆของไอ้ XRP นะครับเนาะจุดแนวรับ แนวต้านสำคัญนะในรอบวันว่ามันจะไปแตะจุดไหนสำคัญ แล้วรับอยู่หรือมันจะขึ้นไป TP จุดไหน หรือแนวต้านไหนที่จะ sell ได้นะครับ สำหรับ XRP ตอนนี้คือมันเด้งแรงนะครับจาก 1.8 เนี่ยไป 2.2 เลย นะครับจากที่ลงล่าสุดนะก็ส่วน SMI เนี่ยมันก็เคลียร์มาค่อนข้างเยอะ มันไม่ได้อยู่ฝืนเหมือน Solana หรือ Ethereum นะครับ เท่ากับว่า XRP เนี่ยมันน่าจะเดินสายนะทดสอบแนวรับแถวๆประมาณ 2.14 นะครับ เส้นเหลืองนี่เลยนะครับ ถ้าเกิดหลุดแบบขี้ริ้วขี้เหร่ก็น่าจะแถวเส้น MA 50 อ่ะ ประมาณ 2 ดอลต้นๆนะครับ ก็จะเป็นแนวรับสำคัญ XRP เนาะนะครับ ส่วนรอบวันน่าจะพยายามขึ้นไปทดสอบ เส้น MA 5เอ้ย200นะแถวแถวประมาณ 2.3 ก่อน นะเพราะจุดนี้นะครับค่อนข้างที่จะโดนกดดัน เพราะว่าถ้ามันผ่านไปได้เนี่ยนะครับถ้ามันผ่านไปได้เนี่ย มันจะวิ่งโล่งๆแถว 3,000 เอ้ยแถว 3.1 ดอลเลยนะ แต่ถ้ามันผ่านจุดแถวนี้ไปได้เนี่ย เหมือนกับมันเขาเรียกว่ามันยังไง มันผ่าน uptrend ขึ้นไปอ่ะนะครับ โดยรวมอ่ะ ถ้ามันผ่าน 2.5 ไปได้มันก็ไป 3 ดอล3.6 อย่างเงี้ย คือมันเหมือนมันผ่าน uptrend ไปอ่ะ เออ มัน break downtrend เป็น uptrend นะครับ เพราะฉะนั้น XRP ก็น่าติดตามน่าลุ้น เพราะว่า วันนี้ก็เริ่มเห็นกองทุนใหญ่ๆ เริ่มเก็บนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูจาก ที่ผมโพสต์เมื่อช่วงเช้านะครับ ประมาณ 8 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อาจจะช้อนเพิ่มมากกว่านี้ แต่ 8 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ กองทุน ETF นะครับ Spot ไม่ว่าจะเป็น BTC Ethereum Sol XRP เนี่ย ปรากฏว่า XRP มีการเก็บถึง 35 ล้านนะครับ 35 ล้านดอลใช่ไหม หาร ราคาเท่าไหร่ ศูนย์ราคา 1 2.14 ใช่ไหม มีการเก็บไปแล้วประมาณ 16 ล้าน XRP นะฮะ ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะ ก็ยังดีอ่ะ เพราะว่ามันเป็นพวกกองทุนเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย XRP ก็ค่อนข้างที่จะมีอนาคตอยู่ นะครับนะก็จะประมาณนั้น แนวต้านสำคัญที่ในอนาคตมันอาจจะขึ้นไปทดสอบ ก็คือ 3.15 แนวรับสำคัญ 2.14 หรือ 2 ดอลนะครับ ต่ำกว่านั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ XRP สั้นๆนะครับ